คนเรามามัดสายรุ้งพร้อมๆกันว้าวจ้างกาว ก่อนอื่นเราต้องดึงเชือกเข้ามา หาตัว สมมติว่าว่าวเรา เนี่ยเราอยากได้สายรุ้งแค่นี้นะประมาณนี้ทุกคน ประมาณสักห้าสิบเซน แล้วก็ดึงออกมา ประมาณนี้อ๋อแต่ก่อนอื่น
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดเซียนสายซุงอ้าว สำหรับคลิปนี้นะครับบังเอียดเซียนว่าวก็จะมาสอน ผูกสายซุงหลายคนคอมเมนต์ขอเนื้อมาเยอะมากเลยครับทุกคนว่าบังเอียดสอนมัดเชือกออกให้หน่อยหรือมัดสายซุง หรือสายออกหรือสายซุงว่าว วันนี้บังเอียดก็จะมาสอนน้องๆโดยการเอาว่าวตัวนี้มานอน นี่คน นี่ ยังไงจะมาสอนผูกสายซุงนะครับทุกคนว่าวแต่ละว่าวสายซุงมันอาจจะผูกไม่เหมือนกัน แต่เอาสูตรของบังเอียดไปผูกได้เพราะบังเอียดหล่อมั่งสวยจากนั้นคลิปนี้บังเอียดก็ขอตัวลาไปก่อน จ้า ไม่เลย เอฟ ซี ยังเลยจะไปไหนเอาเงียดเอาโอเคเดี๋ยวบังเอียดจะมัดสายรุงตัวนี้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มัดสายรุงดีนะเนี่ยบังเอียดจะมัดเลยมัดแล้วก็ สอนน้องๆไปในตัวเลยเพราะว่าการที่เรามัดสายรุงเป็นเราก็เป็นเซียนว่าวคนหนึ่งแต่ถ้าเรามัดสายรุ้งไม่เป็นเราก็มัดไม่เป็นรู้ไว้ ต่อให้ว่าวขึ้นนะ มัดสายรุ้งไม่เป็นมันก็ไม่ขึ้น เอฟ ซี เพราะสายรุ้งอ่ะเป็นส่วนสำคัญใจหลักในการเล่นว่าวถ้าสายรุ้งเราไม่ดีว่าวเราไม่ขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ใครจะเถียงบังเอียดบังเอียด ให้จัดลูกบงเลยทุกคนอืมถ้าเราถ้าเราถ้าเราเถียงบังเอียดนะเราอาจจะ ไม่รู้เรื่องนะแต่เราอย่าเถียงดีกว่านะโอ้ โอ้ โอ้อะไรบังเอียดไม่รู้ มาทุกคนเรามามัดสายรุ้งพร้อมๆกันว้าวจ้างกาว ก่อนอื่นเราต้องดึงเชือกเข้ามา หาตัว สมมติว่าว่าวเรา เนี่ยเราอยากได้สายรุ้งแค่นี้นะประมาณนี้ทุกคน ประมาณสักห้าสิบเซน แล้วก็ดึงออกมา ประมาณนี้อ๋อแต่ก่อนอื่นที่จะไปดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดกระตุ้นกระดิ่งให้เหมือนกันด้วย พร้อมมาแล้วมาตามรับชมกันเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมีว่าวก่อนนะครับ ถ้าเราไม่มีว่าวเราก็มัดสายรุ้งไม่ได้นะ ทุกคนเข้าใจไหม พอเรามีว่าวแล้ว เราก็ต้องติดกระดาษให้ดีนะคนไม่เอานะแบบนี้นะ แบบนี้ไม่เอานะ แบบนี้ไม่เอาเราต้องติดกระดาษให้ดีๆพอเราติดกระดาษดีแล้วเราก็มามัดสายรุ้งไม่ใช่ว่าเราผูกสายรุ้งก่อนแล้วมาติดกระดาษนะไม่ได้นะพี่นะ ไม่ได้นะมัด เราต้องมัดวัดติดติดกระดาษให้ดีก่อนนะ แล้วเราก็ดึงขนาดมาเราก็ต้องวัดด้วยว่า ว่าเราตัวขนาดไหนสมมติว่าว่าเราตัวขนาดนี้ใช่ไหมทุกคน เราวัดจากปีกนะทุกคนสายรุ้งอ่ะเราวัดจากปีกเนี่ย นี่คือสูตรของบังเอียดทุกคนเลยไม่รู้นะ นี่ทุกคน วัดจากปีกนะทุกคนนี่นะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็พับมา ประมาณนี้ โอเคแล้วเราจะตัดตรงนี้ทุกคนเราจะตัดตรงนี้ เดี๋ยว เนี่ยต้องหาที่ตัดก่อน เนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้ว โอเคเนี่ยก็เจอที่ตัดแล้วทุกคน โอเค อืม ชาถึงเงียบขี้ขาหนาเบียดเลยทุกคน ตัดด้วยนี่เราอืมแต่ทีนี้ไม่ขาดได้เจอ อืมวางไปแล้วเงียบ แต่เจ้าก็ไม่ขาดออกมาถึงวันนี้ ไม่ขาดจริง <laughs> ล่ะ โอเคในเมื่อมึงเห็นไม่เจอ มึงก็ต้องหา ต้องเห็นหาให้พบก็สวย ที่ไม่ชอบดีโว เห็นที่ไม่ชอบดีโว จะจำได้ใช่ไหมเมื่อกี้มึงเห็นไอ้ไอ้เอาแค่ไหน นี่นะก่อนนะอ๋อในตรงนี้ ให้คนเห็นเจอนะ เราต้องตัดมันนะ อืมคมนาดเลยไหวนี้ อืมขาดแล้วสิ เนี่ยเราก็ได้มาแล้วนะทุกคน เท่ากับปีกว่าวนะครับขนาดเท่ากับปีกว่าวนะของบังเอียดนะสูตรบังเอียดนะสูตรคนอื่นบังเอียดไม่แน่ใจนะเด้อ ตัดมาครับประมาณนี้ ทีนี้เราก็ผูกนะครับทุกคน เราก็จะผูกตรงนี้นะครับ เนี่ยเราจะผูกตรงนี้หนึ่งเส้นเนี่ยตรงนี้หนึ่งเส้น เดี๋ยวมาดูเงียบผูกกัน นี่นะครับสอนมัดตะทุงเลยนะครับสำหรับคนที่มัดไม่เป็นนะเอาไปใช้ได้นะ แต่ก็มันจะมีอีกสูตรหนึ่งนะ สูตรแบบว่าวเป้านะ สูตรว่าวปักเป้านะจะใช้ได้กับว่าวกุจุลานะทุกคน แล้วก็ว่าวควายนะ ส่วนว่าวอื่นก็จะใช้สูตรนี้หมดเพราะว่าสูตรนี้มันสามารถปรับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะแต่ถ้าเรามัดแบบสูตรนู้นสูตรว่าวปักเป้าอ่ะมันจะปรับเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้นะครับทุกคน นะอันนั้นมันมีข้อดีข้อเสียมันที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าแบบนู้นคือถ้าขึ้นนี่ขึ้นเลย ถ้าแบบนี้นี่ถ้าไม่ขึ้นก็ต้องปรับสายซุงซ้ายขวาได้กว่า มันก็จะ ขึ้นเลยเหมือนกัน เนี่ย ทีนี้พอเรามัดได้แบบนี้แล้วทุกคนนี่ดู นี่นะครับทุกคน เราดึงไม่ถึงปลายหางก่อนนะขั้นแรกนะเพื่อเช็คความเท่าเทียมความ balance ของว่าวของเรานะทุกคนนี่แต่เราจะไม่เอาถึงแค่นี้นะเพราะถ้าถึงแค่นี้ไม่ขึ้น เราก็จะเล่นแบบสั้นๆ สูตรแบบธรรมดาเลยก็คือปกติของว่าวเลยก็คือจะเอามาไว้แค่ตรงกลางอกตรงนี้ นะครับถ้ามันไม่ขึ้น หรือว่าถ้ามันขึ้นไม่ดีน้องก็ปรับไปสั้นมาอีกครึ่งของตรงกลางอก หรือว่าถ้ามันไม่ขึ้นอีกน้องก็ต้องปรับมาแค่นี้อีก นี่โอเคนะครับ นะประมาณนี้นะแล้วก็เราก็ต้องมีอีกเส้นหนึ่ง เท่าปีกเหมือนกันเลยทุกคน วัดจากตัวปีกตัวนี้เหมือนกันเลยนะ เท่าเดิมนะเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องพับเส้นนี้ไม่ต้องพับนะทุกคน เส้นนี้เราไม่ต้องพับ นี่ขอตัดก่อน เส้นนี้น้องๆไม่ต้องพับนะ ไม่ขาดนะทุกคน กีมินิโตกามินิโตกามัดเกนิตาโอ้วางไปขัดแล้วทุกคนมา แล้วเราจะมามัดตรงนี้เราดูความยาวของว่าวเราให้ดีและสังเกตตรงที่สวดทรงองค์เอวของมันนะครับเราจะมัดเชือกเส้นที่สองระหว่างตรงกลางของเอวของว่าวนะครับทุกคนจำไว้นะจำให้ดีนะ แล้วมีบางคนก็มัดที่ใต้ปีกแต่บังเอียดจะเลือกมัดที่ตรงกลางเอวของว่าวเพราะว่ามันจะทำให้ว่าวมันขึ้นดีนะครับทุกคนจะแทงได้สุดอ่ามันจะไม่หมุนด้วย ซึ่งมันไม่เกี่ยวเลยนะครับทุกคนอ้าวจานกาว หมุนไม่หมุนมันก็อยู่ที่ปีกด้วยทุกคนถ้าปีกแข็งแข็งเกินได้ลมไม่แรงนะครับมันก็หมุน แต่ว่าถ้าปีกอ่อนนะส่วนมากมันไม่ค่อยหมุนมันขึ้นแต่ถ้าลมแรงมันก็จะไม่ขึ้นอ่าก็จะประมาณนี้ โอเค และตอนนี้มันไงก็ เนี่ยแต่ว่าอันนี้มันจะเลื่อนได้นะคือเราทำยังไงก็ได้อย่าให้มันเลื่อนนะนี่ทุกคนเรามัดตรงนี้นะครับตรงกลางของชุดตรงองค์เอวของมันนี่ แล้วก็ตรงนี้มันก็บอกแล้วนะครับปกติเราก็ต้องจะเอาตรงกลางให้เข้ากลางแบบนี้ทุกคนนะแล้วก็เราก็มัดแบบนี้ทุกคน นี่ครับ นี่ทุกคนเราก็มัดให้เข้าตรงกลางแบบนี้ครับทุกคนอย่าให้มันเอียงนะถ้าเอียงมันจะแย่นะทุกคนสวยถ้าแย่มันจะเอียงอ้าวบังเอียดอะไรไม่รู้ ทีนี้เราก็ดันเชือกสองอันขึ้นมาแบบนี้ทุกคน วัดให้เข้าตรงกลางก่อนขั้นแรกวัดให้เข้าตรงกลางก่อนแบบนี้ทุกคน มองเห็นไหมแบบนี้นะแล้วก็ดึงลงไป ดึงลงไปให้อยู่ตรงกลางอกของว่าวอ่า แล้วเราก็รูดเลยทุกคน แล้วเราก็รูดได้มาเป็นแบบนี้ปั๊บนี่ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้อ่ะเขาจะเรียกว่าขี้ลมอ่อนนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้อ่ะมันเงียดปรับตรงนี้ลงไปข้างล่าง ถึงแค่เอวแต่ว่าเวลาบังเอียดมัดน่ะมัดตรงนี้ให้เข้ากับตรงกลางอกมันก็จะได้เป็นขี้ลมอ่อน ขี้ลมอ่อนใช้ได้สำหรับเวลาไม่มีลม แต่ถ้า ว่าวมันเฉียวเราก็ต้องปรับไอ้ขี้ลมแก่นิดนึงการปรับขี้ลมแก่เราก็แค่เสยข้างใต้ เสยข้างใต้ดันขึ้นมาแบบนี้หนึ่งครั้งมันก็จะได้เป็นขี้ลมแก่แล้วทุกคนนี่คือสูตรบังเอียดนะ แล้วก็ส่วน การเอียงซ้ายเอียงขวาของว่าวอ่ะสมมติว่าว่าวเอียงไปฝั่งนี้ทุกคน เอาไปใช้ดูนะ เราก็มัด สายซุงให้ฝั่งนี้สั้นสั้นกว่า ประมาณนี้ ลองไปใช้ดูนะทุกคน สมมติว่ามันเอียงไปฝั่งนี้นะ ปรับสายซุงให้สั้นกว่าให้มันอยู่ประมาณนี้ ถ้ามันเฉียวเยอะเราก็ปรับเยอะ แต่ถ้าเฉียวน้อยเราก็ปรับนิดหน่อยก็พอ สมมติว่าฝั่งนี้เฉียว ก็ปรับให้มันมาฝั่งนี้ คือพูดง่ายๆฝั่งไหนเฉียวให้สายซุงฝั่งนั้นมันสั้นกว่า แค่นี้ก็จะใช้ได้แล้ว ไม่เชื่อลองเอาไปทำตามกันดูบังเอียดใช้สูตรนี้บอกเลยว่า หมุนทุกตัวเพราะบังเอียดเรามักสวย <laughs> ขี้โม้จัดเงียด โอเคตัวนี้ก็บังเอียดก็จะขึ้นใน อี พี หน้าให้น้องๆดูบังเอียดจะไม่ขึ้น อี พี นี้ถ้าบังเอียดขึ้น อี พี นี้น้องก็จะได้เห็นอีกอ้าวฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีมาก ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เกม subscribe อะไรไหมมึงอย่าทำได้ทุกอย่าง เอฟ ซี เออขอมามึงอย่าทำได้หมดเพราะมึงอย่าเลยมันสวยฉะนั้นคลิปนี้มึงอย่าขอตัวลาไปก่อน จ้าแล้ว